นี่นะคะ เช้าวันนี้นะคะนาก็เก็บอีกแล้วค่ะ โซนใหม่ลูกสวยๆนะคะ นี่ สวยกัน นี่นะคะนี่ มีลูกเล็กปนมาบ้างไหมคะนะ
ฮะ
วันนี้มีลูกเล็กปน
เนี่ยไซส์มีพอมีเหมือนกันแต่อันนี้ไซส์
อ๋อเพราะว่ามีลูกเล็กประมาณ 4-5 โล
ใช่มีก็ปนมาลูกเล็กลูกใหญ่สวยอยู่
เหมาะกับการส่งไปรษณีย์นะคะ
สวยอยู่
หัวเขียวอยู่
หัวเขียวอยู่เนี่ยสวยมาก
น่าทานมากค่ะ
สวยสวย กำลังกินกรอบอร่อยค่ะ
นี่นะคะ อย่างบริเวณข้างหลังนี้นะคะ นี่ อันนี้ไม่ได้ห่อโฟมนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ว่าลูกมะยงชิดของที่สวนเนี่ยนะคะ เต็มต้นไปหมดเลยค่ะ แล้วก็อากาศดีตรงบริเวณนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ แต่อีกสักแป๊บเดียวเดี๋ยวเขา ก็คงหมดแล้วนะคะ แบบบนต้นเนี่ย แบบว่า <laughs> ดก ดกมากๆค่ะ มะยงชิดเนี่ยค่ะ พออากาศร้อนเนี่ยเขาก็จะเริ่มสุกเร็วนะคะ แล้วก็เริ่มหลุดร่วงแล้ว ลูกค้าที่จะรอมาทีหลังจากนี้อาจจะต้องพลาดก็ได้ค่ะ อยากให้มาเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะดูสิคะ สุกเต็มไปหมดแล้วก็ได้ระยะแล้วนะคะ อย่างน้านะก็เก็บ เรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยลูกสวยๆแบบ รอลูกค้ามาเก็บอยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะได้พักแล้วนะคะ พอเก็บลูกมะยงชิดหมดอะค่ะ ตอนนี้ก็ขายราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้ามาซื้อได้มีราคาตั้งแต่100 บาทจนถึง250 แต่ส่วนใหญ่ถ้ามาที่สวนนะก็จะได้ราคาพิเศษแล้วก็ลดแลกแจกแถมกันไปนะคะ ที่สวนไม่เคยขายราคาแพงค่ะ ก็คือจะขายราคาแบบพี่น้องกันนะคะ ส่งไปรษณีย์ก็เป็นเรทอีกเรทหนึ่งเพราะว่าเราต้องคัดลูกที่สวยๆไปให้ลูกค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจะได้ทานนะคะ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้มาเลือกเองเก็บเองเราก็ต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะน้ายังเล็งอยู่เลยค่ะ จะเก็บเพิ่มแต่ว่าเหนื่อยกันแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้าน
กลับบ้านแล้วค่ะ เก็บ
<laughs> พอแล้วนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ นี่นะคะ ผู้ช่วยเก็บของเราในวันนี้นะคะ
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
คนนี้มาไกลด้วยค่ะ คนนี้มาจากเมืองจีนเลย
อุ้ยยังไม่ใหญ่นะคะพี่
ตอนนี้กลับไม่ได้โควิดยาว
ยังใหญ่กว่านี้มี นี่พี่เขาเก็บเองนะคะ ช่วยเราเก็บไปส่งไปรษณีย์ค่ะ
อืมอร่อยมาก อร่อยมากชิมแล้วค่ะ
พี่ชิมไปลูกหนึ่งหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> นี่เก็บอย่างนี้กันเลย
โอ้ย
น่าจะเอาทั้งขั้วดีกว่ามันจะได้ดูสวยเนาะ
โอ้ มีที่ตัดแบบ
ต้อย ปกติเขาจะเอากรรไกรตัดใช่ไหม
มีที่ตัดให้เหลือขั้วไหม
ใช่ บ้านเรามือเลยค่ะ อย่างเรียกเร่งด่วนทุกวัน เก็บสดทุกวัน
อืม
ดกจริงๆ เก็บเท่าไหร่ยังไม่หมด นะคะ วันนี้เก็บมะยงชิดสดๆจากที่สวนอีกแล้วนะคะ ดีค่ะ ให้ลูกค้าดูนะคะ นี่
โหใหญ่มาก
คิดว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะ ลูกค้าที่จะมาเสาร์อาทิตย์นี้รีบมานะคะ ก่อนที่มะยงชิดจะหมด ตอนแรกคาดว่าจะหมดประมาณกลางเดือนมีนา แต่คิดว่าอาทิตย์นี้ก็เริ่มจะใกล้หมดแล้วค่ะ ลูกค้า นี่ แต่ก็คือยังไม่สุกจัดนะคะ อาจจะยังอยู่ได้สักนิดนึงนะคะ ถ้าอากาศไม่ร้อนมากนะคะ
โอเค
รุ่นนี้จะไม่สวยเท่ารุ่นที่แล้วนิดนึง แต่รุ่นที่แล้วสวยมาก
เดี๋ยวซูมมาข้างล่าง นี่นะคะ เก็บสดวันนี้ค่ะ
นี่เก็บสดๆกันเลยนะคะ
เก็บสดนะคะ
ช่วยกันเก็บหลายคนเลยค่ะ
ไหน อันนี้ยังไม่สวยอีกเหรอ
<laughs> สวยแล้วพี่
<laughs> นี่ค่ะ ในโฟมก็มี ในโฟมเดี๋ยวต้องเราไปถอดโฟม
นี่
แล้วก็ไปแพ็คใส่ลังนะคะ
เก็บตอนเช้าค่ะ
สวยมากค่ะ รีบมานะคะ
ไหนดูซิ
นี่ค่ะผู้ช่วยผู้ช่วย
นะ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 
ตอนเช้าบอกนะ
ผู้
อร่อยค่ะอร่อย
คะ
ช่วย
อร่อยมาก
ตอนเช้าบอกนะคะ
มาช่วยกันเก็บ
สวยมาก
ผู้หญิงทั้งนั้นเลยค่ะ
แรงงานที่สวนนี้มีแต่แรงงานผู้หญิงนะคะ แต่เก่ง
สอยเองเก็บเอง
เก่งและแกร่งทุกคนค่ะ
โอเคนะคะ นี่นะคะ เก็บมาส่งไปรษณีย์ในวันนี้นะคะ เป็นไงนะ ลูกใหญ่เลย
มา กลูกใหญ่มาก
สำหรับท่านที่สั่ง ไซส์ A ไว้นะคะ แล้วก็มีแบบโปรโมชั่น
ไซส์ A ไซส์ A
โปรโมชั่นจะมีช่วงนี้ใกล้จะหมดแล้วค่ะ นี่สวยๆนะคะลูก
ไซส์ A ไซส์ A คัดไซส์คัดไซส์
ต้องคัดไซส์ก่อนแล้วก็ไปแพ็คนะคะ
อันนี้คัดไซส์ใช่คัดไซส์แล้วก็แพ็คอีกทีนึง
แพ็คบรรจุ น่าชื่นใจกับผลผลิตนะคะ ปีนี้แบบ เยอะมากๆเลย
สนุกสนุกค่ะ
เชียงรายใช่ไหมคะพี่
มาจากเชียงรายค่ะ
โอ้แสดงว่าที่นั่นปลูกได้ผลใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็เลยมาซื้อ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ซื้อ
เป็นลูก เป็นเขาเรียกว่าอะไร
ติดตามใน YouTube
ติดตามใน YouTube ประจำค่ะ
อ๋อ เป็น FC หนู ใครดูคะคุณพ่อเหรอคะ
คุณพ่อค่ะ
คลิปใหม่ลงแล้วนะคะ หลายคนพูดแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาที่สวน แล้วก็มาซื้อต้นไปปลูกกันนะคะ
ใช่ค่ะ มาถึงที่
นี่ค่ะ ซื้อไปเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ครึ่งรถได้แล้ว <laughs> ไซส์เล็กนะคะ
ทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่ด้วย
ไซส์ใหญ่อยู่ข้างใน
ไซส์ใหญ่อยู่ข้างใน อ๋อ มีไซส์ใหญ่ด้วย มาไกลนะคะเนี่ย นี่ต้นสวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวดูวิธีปลูกใน YouTube นะคะ นี่นะคะน้องเขาเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เพื่อมาซื้อมะยงชิดของที่สวนของเรานะคะ
ค่ะ
นี่
ปลูกไอ้นี่อ๋อมะปราง มะปรางหวาน
แม่แถมมะปรางหวานให้น้องด้วยค่ะ
แถมแถมอันนู้นแถมอันนี้ให้
อันเนี้ยลูกใหญ่ ใจพันเนี้ยลูกใหญ่เนี่ย
ใจดีมากเลยค่ะ
เห็นไหม
อื
เนี่ย
ทอง
ม
พันเนี้ยลูกใหญ่
ใหญ่
อืม
ทองใหญ่ค่ะ ที่สวนขายมะปรางทองใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ นี่ นี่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 
ป้าจะแถมขี้เหร่ให้นะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> เห็นไหมคะ ลูกค้ามาซื้อมะปรางหวานที่สวนได้นะคะ ลูกใหญ่ค่ะ
ค่ะ
มีลูกติดต้นด้วยค่ะ
อืม
นี่ มีต้นเดียวแม่โชว์ไว้ <laughs> มะปรางหวานมีไม่เยอะเท่ามะยงชิดมะยงชิดจะมีเยอะกว่า
เนี่ยไปปลูกเดี๋ยวมันก็โต เพราะว่าตรงนู้นอ่ะมันมีขี้วัวเยอะแถว
นี่ค่ะ ต้น มหัศจรรย์หรือ miracle ที่น้องซื้อไปเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ ลูกดกเต็มต้นเลยค่ะ น้องเขาไปแล้วนะคะ พี่ไปรษณีย์ก็กำลังจะมารับแล้วค่ะ มารับ กล่องพัสดุมะยงชิดไปส่งลูกค้านะคะ นี่วิดีโอ
เยี่ยมเลยเยี่ยม
นี่นะคะ โปรโมชั่นวันนี้ หมดนี่เลยค่ะ ลูกค้าสั่งเยอะมากกับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ นี่ปังๆค่ะ
ว่าหมดแต่เช้ามาอีก
นี่นะคะวันนี้นะคะ ก็ส่งไปรษณีย์นะคะ พอดีทำโปรโมชั่นแล้วก็มีลูกค้าที่สั่งลูกใหญ่ด้วยนะคะ ก็มีทั้งสองแบบทั้งโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็แบบคละไซส์ค่ะ
โปรโมชั่นเท่าไหร่คะยังไงคะ
โปรโมชั่นจะมีแค่วันสองวันนี้เท่านั้นนะคะ3กิโล500ค่ะคละไซส์นะคะ ส่วนท่านที่ต้องการลูกใหญ่ก็โลละ250 200ไซส์ B ไซส์ A 250สั่งมาได้เลยค่ะ
โอเค
นี่นะคะ ขนาดฝนตกนะคะ ลูกค้าก็มานะคะ <laughs> เก็บกันท่ามกลางสายฝนนะคะ อันนี้เป็นหัวใจ
รูปหัวใจ ให้น้องก็ถือให้น้องก็ถือรูปหัวใจนะเนี่ย
ถ่ายวิดีโอนะคะเนี่ย
อ๋อถ่ายวิดีโอสวยเนาะ
ใช่ จะเอาเหรอ
เดี๋ยว อันนี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกค้าค่ะ ลูกใหญ่ๆมากๆเลย
เป็นไงอ้อนเงินสดจนได้ <laughs> พ่อนี่อ้อนจังเว้ยอ้อนเงินสด
นี่เช้านี้ก็เก็บอีกแล้วนะคะ
วันหนึ่งไม่เจอเงินสดน่ะมันกลุ้มใจ
ลูกใหญ่ก็จะคัดออกมาค่ะ ให้ลูกค้าค่ะ
ได้เงินสดเป็นได้เงิน
เก็บ พอแล้วนะคะ วันนี้สำหรับวันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ